เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ช้าๆนะพร้อมเบล
เราพี่ต้อยนี่
เฝอ อ่า นี่ร้านเนี้ย ร้านข้างๆกันไม่ใช่ร้านนี้ Open นั่นถ่ายรูปถ่ายรูป
เห็นว่าไม่รู้แต่นะ หนึ่งสองสาม
รักจริง
ตอยตรงนี้ก็มี ปากปากประตูของตอย เผื่ออร่อยอะไรที่ซื้อมาปากประตูเขาขาย
มาครับ ขึ้นมาข้างบนเอออันนี้ก็สวยดี Thank you. ข้างนอกไม่รู้มีที่ว่างป่ะนะไปดูก่อน ครับ Six. โอเค ผมนั่งนี่เดี๋ยวเขาต่อโต๊ะให้ครับ
ข้าวให้เราไปฝากได้เนาะ
โอ้จริงๆมันฝากได้นี่
เขามีเขามีถังน้ำให้ เอาเนี่ยแล้วเราไปยืนอย่างนี้เปล่า
ได้ใช้ได้ใช้แก้ว
เอ๊ะทำไมผมดูในรีวิวมันไม่มีช็อตนี้วะ
แล้วเอานี้ปะ หมายถึงว่าใช่อันนี้
เออ มาผิดที่เปล่าวะ
มันอาจจะข้างในก็ได้สองแต่นี่คือทางเข้าเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อาจจะนะ เราก็ไม่รู้เราไม่เคยมา
ไม่เป็นไรพี่ต๋องไม่มาเดินเล่นไม่เสียค่าตั๋วไม่เป็นไร
เออ จริง ไม่เสียตังค์
ยังบอกเลยว่าบอกพี่ตอยว่าสงสัยพี่ต๋องซื้อตั๋ว
เหมือนตอนนั้นที่ไปเคารพศพลุงโฮอ่ะ
นี่ตัวแถวนี้แหละ ตรงนี้ก็มีบ้านลุงโฮด้วยนะ
เข้าไปแบบเขาเขาบอกถ้าเกิดคนแบบไกด์อ่ะเขาจะซื้อดอกไม้อย่าง
ครับ
แล้ว ลัดคิวเลย วี ไอ พี
แต่ว่าเขาว่า ยายเอาสิไม่ต้องเอา ไม่ไม่ก็เห็นว่าไม่เอาก็มาไป บางบางหน้า
หลังเลือกอยู่
เอาคนละผืนไหมคนละผืนไหม ไม่เอา
Now let's get inside.
นึกว่าไม้เซลฟี่
มา
ไม้มันยาวจัง
Ladies, ladies, ladies ladies โอเคอ่า
ไกด์ ไกด์แม่งปวดหัวเลย Thank you. Photo gallery keep your memory step one ออใส่เปลี่ยนเพื่อถ่ายรูป เหมือนที่เราไปที่ไหนนะ ที่สิงคโปร์อ่ะ นี่ไง มีจะมีใครจะถ่ายรูปเปล่านี่ คิดตังสี่สิบเนี่ย ผู้ใหญ่สี่สิบหนึ่งชุด เอา ว้าว เอ้าอันนี้เรายังไม่ได้ถ่ายรูปเลยหรือช่างมัน
เดี๋ยวก็ลงมาตรงนี้ป่ะ
เออ
โอ้อะไรชนอะไร
อ๋อข้างหลังของกล่อง
เหรอ
นี่นี่นี่อันเนี้ย
ชัวร์ใช่ไหม
อุปกรณ์ของเธอเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้แตกนะ
โอ้โห
ทำไมดับ
นึก
โอ้ไฮโซ
โอ้ดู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 
เอาไม่ถ่าย
นึกว่ายืนก็ทำเป็นรอย
เนี่ยมันเราอยู่ชั้นสิบแล้วแป๊บเดียว
เออเขาบอกเขาบอกไม่ต้องเลือกเยอะเลยขึ้นกับลงกัน
ครับ รู้สึกว่าตรงกลางอ่ะมันจะเป็นชั้นสำหรับไอเนี่ย
นี่ไงก็ทำไปดู
คนพักอ่ะ
อ๋อนี่ไง
ออฟฟิศให้เช่าคอนโดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ของเราก็ตึกมหานครไง
ร้อยห้าสิบสองเมตร
สี่สิบสามชั้นแล้วสี่สิบ
แต่ชุดนี้มันขึ้นสกายวอล์กมันเหมาะเหรอ
ไหนครับ
ชุดเนี้ยชุดที่เราจะเช่าเนี่ยมันเหมาะกับสกายวอล์ก
ไม่มันก็คือ มันไม่เกี่ยวเลย
มันไม่มีความเหมาะสมมันมีแต่ใจ
ความไม่เหมาะ
มันมีแต่ใจล้วนๆครับ
ไม่แต่ถ้าไปแบบว่า ที่โบราณโบราณหน่อย
option เสริมไง
เออ
เราก็ดูวิวก็ได้เดี๋ยวถ้า
เนี่ย
happy เราก็ไป
ถึงแล้ว ฮัลโหล ว้าว เอ้ยตรงนี้สวยดีนะนี่ไงชุดที่เขาบอกเขามีให้เช่านะ
เจริญมันดู
ไม่ เราสร้างความ contrast
คอนทราสต์แล้วเนี่ย
พี่ต๋องพี่ต๋องถ่ายเลยตอนนี้
เออ
เรายืนข้างในแล้วพี่ต๋องยืนข้างใน
เอาของวางไว้หลัง
ก็ได้จ้ะเออก็ใส่ถุงเล็กได้ก็ใส่ถุงเดียวนะครับ
ใส่ถุงเล็กได้ก็ใส่ถุงเดียวมันได้ไม่รุงรัง เพราะว่าเน็ตดูแล้วมันใช้งานอะไรต่อไม่ได้เดี๋ยวมันจะขาดแล้ว ถุงมันช้ำ
อืมคุณหนิงไปที่ไหนก็ต้องมีของเต็มตัวเต็มตู้นะ
อายเขา
อ้าวเหรอ
จองไว้แล้ว จะเอา
ฉี่ไงตามสถานี
ออกตรงไหนอะพี่เหรอ
ขบวนเราเนี่ยมันขบวนลูกลูกเมียน้อยน่ะ ขบวนฝาก
ใช่ไหม
ตาเขียนตอนนี้ไปฮันเขียนง่าย
ใกล้ถึงแล้ว
ฮะ
ถามว่าใกล้แปลว่าอะไรแปลว่าใกล้ถึงแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่เขาบอกลาวกาย ชื่อสถานี
สถานีเรานะ
เดินไปเลยก็ได้ตา เนี่ยครับ เออมารอตรงนี้ก็ได้ตรงนั้นเหม็น ตรงนั้นมันก็จะฉี่ไงพวกตา